แค่นี้ก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันมากพอแล้วทำไมแฟนคลับต้องมาทะเลาะกันเองด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือเอาตรงๆเจนก็แค่อยากขอโทษ แทนแฟนคลับเจนด้วยที่ พูดจาไม่ดีใส่
อยู่นี่ อยู่นี่แล้ว ไม่ต้องห่วง อยู่นี่แล้ว
เออนี่มันแกล้งพี่
พี่เจนหนูขอโทษ
จัดการพี่เลย
ร้องเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
ไหลไหลไหล คุยกับตัวเองค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวชาร์จแบตแล้วโทรศัพท์มันไหล
ห้องไหนน่ากลัว
อาจจะเปรี้ยงป้างได้นะ
ห้องหนูเหรอ มันไม่น่ากลัวไม่มี
จริงเปล่า
โอ้ยมากันเยอะขนาดนี้ต้อง นู่นกลับบ้าน เดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ย
คุยกันได้คุยกันได้
เฮ้ยคุยกันได้
<laughs> คุยกันได้
ใครคุยกับใคร
คุยแบบก็ถ้าเขามาก็บอกคุยกันได้
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ก็คือเริ่มยังไงดีแต่เริ่มแต่เริ่มอ่าเอาตรงๆคือเจนก็กำลังทำเพื่อความสบายใจของตัวเองด้วยเขียน Special Thanks แล้วเจนก็รู้สึกว่ากระอักกระอ่วนที่จะเขียนนะคะแต่ว่าอยากจะพูดสักอย่างก่อนที่จะเขียนบางคำรู้สึกว่าถ้าพูดเราจะการพูดมันสื่อสารได้ดีกว่าการที่เราต้องอ่านตัวอักษรเพราะว่าตัวอักษรมันไม่ได้ยินน้ำเสียงของเราว่า สิ่งที่เราต้องการจะพูดมันสื่อสารไปทางไหนโอเค อะฮัม <laughs> อย่าอย่าโอ้หยุดอย่าโอ้หยุดอย่าโอ้ฮ่าฮ่า อย่าโอ้ หยุดอย่านะหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะไม่มองจอตอนพูด <laughs> ตอนแรกเจนกะจะไม่พูด อะไร เลยดีกว่าเพราะรู้สึกว่ายิ่งพูดณตอนนั้นของเมื่อวานรู้สึกยิ่งพูดมันจะเป็นยิ่งการเกิดการลุกลามมากขึ้นคือเจนก็คอยอ่านตลอดทุกคนก็ต้องรู้แหละคือถ้าเจนแบบไม่พูดอะไรเลยมันก็ดูเอ้ยเหมือนเฉยนู่นนี่นั่นเจนก็คอยอ่านข้อมูลทุกอย่างคือทั้งสามฝ่ายคือไม่ได้อยากให้มองว่าใครผิดใครถูกเนาะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการสื่อสารมากกว่าในสำหรับเจนคือเอาตรงๆเจนก็ไม่ได้ไปอยู่ณจุดนั้นเจนก็ไม่รู้ว่ามันมีหลักกฎเกณฑ์หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าถ้าที่เจนอ่านเจนก็เรียกว่าฟังไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและด้วยความที่พวกเราก็มากหน้าหลายตาคนละคนละที่แบบว่าไม่ได้เกิดมาในครอบครัวเดียวกันแล้วก็คนละสายเลือดคนละอะไรอย่างนี้คนละความคิดกันแต่ละคนก็มีความคิดของตัวเองแล้วก็อาจจะมองในมุมที่ต่างกันและด้วยนะเวลานั้นมันก็อาจจะทำให้เรา ใช้อารมณ์มากกว่าที่จะใช้เหตุผล ไม่ว่าจะ ทางแฟนคลับของเจนเองก็ตามเพราะว่าเจนก็เห็นว่า แฟนคลับของเจนบางคนก็พูดจาไม่ดีด้วยแบบพูดจาไม่น่ารักก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับของทางฝั่งเจนเข้าใจไหมคะแฟนคลับหลายๆท่านก็ได้ที่พูดจาไม่น่ารักเท่าไหร่โลกออนไลน์เนาะใครอยากจะพูดอะไรอันนี้ก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าในการพิมพ์แต่ละครั้งก็อยากให้แบบไตร่ตรองก่อนในการพิมพ์อ่ะเจนขอลองเล่าในเหตุการณ์ที่เจนเข้าใจในความในในสิ่งที่เจนเข้าใจเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็สามารถแย้งกันได้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะคะอ่ะคือถ้าที่เจนเข้าใจไม่ผิดคือ week นี้เป็น week ของ music ของด้อมมิวสิกแต่ว่าด้อมมิวสิกไปแล้วในอาทิตย์ที่แล้ว week นี้ก็เลยเป็น week ฟรีใช่ไหมคะถ้าที่เรียกกันอ่านมาแล้วก็เห็นมาว่าโอเคในไลน์จะมีการคุยกันแบบว่าเรียกว่าหัวด้อมเหรอคะหัวด้อมแต่ละด้อมอ๋อ หัวด้อมแต่ละด้อมใช่ไหมคะ คือเจนก็ไม่รู้ว่าในหัวด้อมนั้นคือมีการพูดคุยอะไรยังไงกันบ้างแต่ก็คิดว่ามีการพูดคุยในเรื่องของการจองใช่ไหมคะแต่ละคนก็จะมีการจองเพื่อที่จะขึ้นในแชมป์วีคนั้นจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีการแย่งกันเพื่อเป็นการประหยัดเงินด้วยอันนี้เข้าใจมากๆเลยค่ะยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยเนาะเข้าใจว่าด้อมมิวสิกมีการประกาศที่เป็นทางการผ่านโซเชียลมีเดียแล้ว ด้อมของเจนก็ไม่ทราบว่ามีการประกาศที่เป็นทางการทางโซเชียลแต่ไม่ได้จองเอาไว้ด้อมเจนก็เลยเลือกที่จะปาแข่งใน week ฟรีนี้เพราะว่าก็ เหมือนใกล้จะถึงวันเกิดเจนแล้วก็เลยอยากทำให้เสร็จไปเลยทีนี้มันก็เหมือนมีเรื่อง กันมาเรื่อยๆแบบว่าหมายถึงเริ่มมีประเด็นเพราะว่า คือต้องเข้าใจว่าด้อมเจนก็อาจจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดียเท่าไหร่ก็อาจจะไม่รู้เรื่องราวว่าด้อมมิวสิกได้มีการประกาศไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้าที่แคปมาในทวิตก็คือด้อมเจนคุยกันวันที่สิบเก้าด้อมมิวสิกกับพี่ผักคุยกันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมันก็เลยคาดเคลื่อนกันว่าแบบว่าทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าพอเราโอนไปแล้วส่วนนี้ก็เอ้ยเราโอนแล้วมันก็ไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลยมันก็เลยไปเท่านี้ แล้วมันก็เป็นเรื่องของการเข้าใจผิดด้วยไม่ได้สื่อสารกันอย่างชัดเจนใครจองใครไม่จองหรือจะแข่งกันปาแต่คือที่เจนต้องการจะอธิบายเนี่ยเพราะว่าในมุมความคิดของเจนเฉยๆว่าที่เจนอ่านมามันเป็นยังไงยังไงไม่ได้จะบอกว่าแฟนคลับของ พี่มินพี่ผักผิดหรือแฟนคลับเจนผิดแต่เป็นเรื่องของการสื่อสารมากกว่าแล้วเจนก็ไม่ได้อยากให้ทะเลาะกันเห็นด้วยกับบางทวิตที่บอกว่าแค่นี้ก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันมากพอแล้วทำไมแฟนคลับต้องมาทะเลาะกันเองด้วยใช่ไหมคะ คือเอาตรงๆเจนก็แค่อยากขอโทษ แทนแฟนคลับเจนด้วยที่ พูดจาไม่ดีใส่แฟนคลับหลายๆท่านไปแล้วก็เจนแค่รู้สึกไม่ดีที่แฟนคลับเจนก็ โดนด่าเหมือนกันเอาตรงก็คือเจนไม่ได้อยากร้องไห้ทุกคนเห็นเพราะว่าคือรู้สึกว่าถ้าเจนร้องไห้ทุกคนเห็นอะดูไม่เข้มแข็งเท่าไหร่แล้วก็ไม่อยากโดนเหยียบย่ำหรอ <laughs> จะว่าไงก็ได้ ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะคะง่ายๆแต่ว่าเจนก็ห้ามใครไม่ได้คือเจนก็ รักแฟนคลับของเจนอะเจนไม่ได้อยากให้แฟนคลับเจน โดนเข้าใจผิดหรือหรือว่าโดนด่าในนี้ในมุมมองของเจนนะคะถ้าที่ดูในทวิตอะถ้าเป็นแค่แอคปั่นที่เข้ามาแล้ว ด่าเจน ด่าแฟนคลับเจน เจนก็จะบอกแฟนคลับว่าไม่ต้องไปสนใจแต่เพราะว่าเจนเห็นว่าเป็นแบบแฟนคลับจริงๆที่มาว่ามาอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากมาพูดเจนอาจจะอธิบายไม่รู้เรื่องหรือก็อธิบายไม่จบด้วยในมุมมองของเจนแต่ว่าถ้าจุดประสงค์หลักๆก็มีแค่นี้แหละค่ะที่แบบอยากให้ทุกคนมองหลายๆฝั่งเราลองมองในมุมของเขาบ้างว่าเขาอาจจะเข้าใจแบบนี้ หรือมองเป็นอย่างนี้เข้าใจว่าบางทีอารมณ์มันพาไปแต่ก็อยากให้ใจเย็นๆกันเยอะๆนะวีคนี้ก็จบไปแล้วหลังจากนี้ก็ รักกันไว้นะ มันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว เนาะส่วนใครไดเรกมาก็หยุดไดเรกมาได้แล้วนะ โอเคบ๊ายบาย
แบบฉันเล่นเกมแบบนี้
อ่า
ไม่ได้อะฉันไม่ชอบสบตาคนอะ
ยากว่ะ อ่ะทำไมพี่เจนร้องไห้อะไม่น่าจะไลฟ์มั้ง นี่ว่ารู้ว่าเรื่องอะไร ก็ นะ นี่แหละ พี่เจนอยู่บนห้องปะเนี่ย ชวนพี่เจนมาเล่นเกมไหม
ร้องไห้อยู่นี่
อะไรนะ
เขาร้องไห้อยู่ชวนเขามาเล่นเกม
เอาจะได้ไม่ร้องไง
เอาเอาลองดิ
ไม่เอาอ่ะได้เดี๋ยว
เขาคือจอมบงการ
พี่เจนอยู่บนหอหรือเปล่าเออเออต่อไม่ไม่คุยกับแฟนคลับ
อันนี้แล้ว
ก็เดี๋ยวให้พี่เจนเขา
ใช่ผู้นำคือรู้ได้
ให้พี่เจนแบบว่าคุยกับแฟนคลับก่อนว่ายังไง
แต่ผู้นำก็จะไม่รู้ด้วยว่าจอมบงการคือใคร
แล้วเดี๋ยว
แล้วก
คุยเสร็จเราก็ค่อยขึ้นไปหาพี่เจนพี่เจนปิดไลฟ์ไปแล้ว
็
โหเป็นใครก็เครียด เครียดจริง คือถ้าเราไปชวนเขามาเล่นตอนนี้เขาคงไม่น่าเล่นอ่ะเอาจริงเออ
ไม่น่ามามีอารมณ์มาเล่นนะ เขาไปไหนพี่เบียร์
อ้าวพี่เป้ไปไหนอะ
พี่บีไปไหนอ่ะพี่เบียร์
พี่วีไปหาพี่เจน
เฮ้ยจริงเหรอ
เจนไม่รู้
ทุกคนเดี๋ยว
เฮ้ ยไอ้เต้า
เดี๋ยวไปก่อนนะ
กินเปล่ากินเทมปุระเปล่า
เดี๋ยวไปก่อนนะเพราะว่า
เอาป่ะ
ชวนพี่เจนลงมาเล่นเกมแล้วแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยไลฟ์แล้วกัน
อยู่นี่ อยู่นี่แล้ว ไม่ต้องห่วงอยู่นี่แล้ว
บอกแล้วไงว่าไม่ให้แกล้งอ่ะพี่วีร้องไห้
พี่เจนหนูขอ
แกล้งพี่ จัดการพี่เลย
เรา นิสัยไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
หนูต้องการจิตแพทย์และยาด่วนเลย
ออกมาซ้าย
อืม ตามันหลอกกันไม่ได้
มันหลอกกัน สวัสดีจ้า เหมือนโดนแอบมอง
เหมือนมีคนแอบดู
มองอะไรคะ มองคนดูไงคร
อืมั
บ
หลอกกันไม่ได้
เพราะว่าสายตาแบบนี้
หัวตาลอกแรก
ไม่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่างปกติดี
เฮ้ย รูจมูก